เพราะฉะนั้นการเห็นคุณค่าในตนเอง หรือความภาคภูมิใจในตนเอง ที่แท้จริงและยั่งยืนต้องมาจากโลกภายในของเรา ต้องมาจากตัวเราเป็นผู้กำหนดครับ สวัสดีครับ ผมพอยจาก Khonphob วันนี้มีการเปลี่ยนแปลงและอัปเกรดเล็กน้อยนะครับ มีไมค์อันใหม่แล้วก็ฉากหลังวันนี้ใช้ Green Screen <laughs> หวังว่าจะดูราบรื่นมากขึ้นนะครับ โอเค วันนี้ผมอยากจะพูดคุยกลับไป พูดถึง topic เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองครับ topic ที่ผมคิดว่ามีความสำคัญ และวันนี้จะพูดถึง การเห็นคุณค่าในตนเอง ว่าเราจะพัฒนาให้เรารู้สึกว่า เราภาคภูมิใจในตนเองมากขึ้นได้อย่างไร นะครับ ก่อนอื่น การเห็นคุณค่าในตนเอง ความภาคภูมิใจในตนเอง หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า self esteem เนี่ย ผมเคยพูดไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ คลิปจากอีกเพจหนึ่งครับ เพจ coaching ของผม Thrive with Point ซึ่งมีหัวข้อว่าความภาคภูมิใจในตนเองครับ หากสนใจติดตามชมคลิปนั้นด้วย แต่สรุปสั้นๆอีกที ในคลิปวันนี้นะครับ ความภาคภูมิใจในตนเองหรือ self esteem พูดได้ง่ายคือ ความคิดที่เรามีเกี่ยวกับตัวเราเอง ความรู้สึกที่เรามีเกี่ยวกับตัวเราเอง เราคิดเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่มีคุณค่ามากน้อยแค่ไหน เราคิดไหมว่าเราคู่ควรกับความรัก การยอมรับ และความสุข และการประสบผลความสำเร็จ นะครับ สิ่งเหล่านี้คือองค์ประกอบของ self esteem หรือความภาคภูมิใจในตนเอง ในแง่นี้นะครับ คนที่มีความ ภาคภูมิใจในตนเองน้อยหรือต่ำ หรือที่เรียกว่า low self esteem มักจะมีความคิดเกี่ยวกับตัวเองในทางที่ลบพอสมควร อย่างเช่น เขามักจะคิด และเชื่อว่าเขาไม่คู่ควรที่จะประสบผลความสำเร็จในชีวิต เขาเก่งไม่พอ เขาดีไม่พอ เขาเป็นคนที่ไม่มีคุณค่า ไม่คู่ควรกับความรัก หรือการยอมรับจากคนอื่น เป็นต้นนะครับ แต่อย่างที่เราก็พูดคุยกันในคลิปอื่น ซึ่งกลับไปถึง คลิป Khonphob เก่าๆ หรือคลิปจากเพจ Coaching ผม ที่มีชื่อว่าความจริงเป็นเช่นนั้นเองนะครับ ข้อสังเกตที่หนึ่งนะครับ คือความคิดทุกอย่างเนี่ยที่เราพูดคุยกันมาหมดเนี่ยนะครับ ในแง่หนึ่งนะครับ มันไม่ใช่ความเป็นจริง มันเป็นเพียงแค่ผลของการตีความ ให้ความหมาย มันเป็นเพียงแค่ผลของมุมมองที่เรามีเรายึดถือเท่านั้นเอง เป็นผลของความคิดการปรุงแต่งหรือ concept ที่เรา แค่เพียงแค่เชื่อในมันเท่านั้นเองนะครับ เป็นผลของเพียงแค่ concept ต่างๆ ความคิดการปรุงแต่งการตีความให้ความหมาย ที่เรากุขึ้นมาเชื่อ เมื่อพูดถึงคุณค่าของตัวเราเอง หรือเมื่อพูดถึงเรื่องอะไร ก็ได้ในชีวิตนะครับ สิ่งที่ผมต้องการจะสื่อในการยกคอนเซปต์นี้หรือยกไอเดียหรือประเด็นนี้ก็เป็นเพียงแค่ว่าจงสังเกตครับว่าสิ่งนี้ไม่ใช่ความเป็นจริง มันเป็นผลของขบวนการทางจิตวิทยานะครับซึ่งมีกระบวนการหลายอย่างซึ่งผมก็พูดคุยในคลิปอื่นๆเช่นกัน แต่สรุปสั้นๆมันในเมื่อเป็นผลของกระบวนการทางจิตวิทยาผลของการตีความให้ความหมาย ต่อประสบการณ์ที่เกิดขึ้นให้ความหมายต่อสิ่งที่เกิดขึ้นให้ความหมายต่อตัวเอง ในเมื่อเป็นเพียงแค่คอนเซปต์ มันแปลว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งตายตัวนะครับ มันไม่ใช่สิ่งตายตัวไม่ใช่สิ่งที่ถาวรมันไม่ใช่สิ่งที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงได้ นะครับ เราเพียงแค่หลงเชื่อว่ามันเป็นจริง และเราเชื่อมันเท่านั้นเอง ความคิดของคนที่มี low self esteem หรือความคิดของคนที่ไม่เห็นคุณค่าในตนเองหรือไม่มีความภาคภูมิใจในตนเอง เป็นเพียงแค่ เป็นเพียงแค่การเผลอไปยึดมั่นถือมั่นในความคิดเหล่านั้นจนเชื่อว่าเป็นจริง เขาไม่เห็นว่ามันเป็นเพียงแค่ perspective อย่างหนึ่งเท่านั้นเองเป็นเพียงแค่มุมมองทัศนคติหรือความเชื่อที่เขามีต่อตัวเขาเองเท่านั้นเอง เหมือนกับตัวอย่างที่ผมเคยยกในคลิปอื่นๆครับโดยเฉพาะในเพจ coaching ในการดำเนินชีวิตในการทำความเข้าใจกับโลกของเรามันเปรียบเสมือนกับว่าเรากำลังใส่แว่นหรือเลนส์คู่หนึ่งอยู่ตลอดเวลาที่มีสีครับสีมืดสีมัวนะครับสีดำ ที่เป็นตัวทำกำหนดให้เรามองโลกในแง่ลบหรือสี สดใสใสสะอาดฟ้าชมพูสวยงามที่เป็นตัวกำหนดและขับเคลื่อนให้เรามองโลกในแง่บวก นะครับ แต่ในเมื่อเราใส่แว่นหรือใส่เลนส์นี้อยู่เรามักจะผ่านความเคยชินเราไม่รู้ตัว เมื่อเราไม่รู้ตัวเราก็เผลอหลงเชื่อว่าเป็นความจริงมันเท่านั้นเองครับ ที่ผมใช้เวลาอธิบายจุดนี้หน่อยหนึ่งเพราะอยากให้เราเข้าใจว่า แม้กระทั่ง self esteem หรือแม้กระทั่งความคิดความเชื่อความรู้สึกที่เรามีเกี่ยวกับตัวเราเอง มันก็เป็นผลของกระบวนการทางจิตวิทยาที่ทำให้เราตีความให้ความหมายเท่านั้นเองครับ มันเปลี่ยนแปลงได้ ครับ ทีนี้ผมอยากจะตั้งเป็นข้อเสนอต่อไป ว่า คุณค่าของตัวคุณ ความภาคภูมิใจของตัวคุณ มาจากไหน ผูกกับอะไร มันผูกกับปัจจัยภายนอกหรือเปล่า ผูกกับการที่คนอื่นเห็นว่าคุณเป็นคนดีหรือเปล่าผูกกับการที่คนอื่นชื่นชมยอมรับคุณหรือเปล่า ผูกกับการที่คุณได้รับคำชื่นชมจากเพื่อนร่วมงานเจ้านายหรือได้รับคำชื่นชมจากญาติพี่น้องพ่อแม่พี่น้องลูกหลานหรือแม้กระทั่งแฟนหรือเปล่านะครับ ในแง่นึงนะครับผมอยากจะเสนอเป็นข้อคิดนะครับว่าคนที่มีความเชื่อมั่นและเห็นคุณค่าในตนเองอย่างแท้จริง เขาจะเป็นคนที่ไม่ได้อาศัยสิ่งเหล่านั้นครับไม่ได้อาศัยการอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขหรือรักตัวเองหรือเห็นคุณค่าในตัวเองโดยการผูกสิ่งนั้นกับปัจจัยภายนอกกับการยอมรับจากผู้อื่นกับการเห็นคุณค่าหรือที่เรียกว่า validation จากผู้อื่นครับเพราะมันไม่ยั่งยืน ในแง่นี้เป็นสิ่งที่แปลกประหลาดทางจิตวิทยานะครับเพราะว่ามันเป็นตัวบ่งชี้ว่าคนคนหนึ่ง ถึงแม้เขาประสบผลความสำเร็จมากๆก็ตาม แต่หากเขา แอบวิ่งไล่ตามเอาใจใส่ทุกคนเพื่อให้คนอื่นยอมรับในตัวเขาเพื่อให้คนอื่นมีทัศนคติหรือมุมมองที่บวกต่อตัวเขาหากเขาคิดว่าสิ่งนี้เป็นตัวชี้วัดคุณค่าเขาหากเขาอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขก็ต่อเมื่อเขาได้รับผลตอบรับบวกๆจากปัจจัยภายนอก ผมจะเสนอว่า นี่ไม่ใช่ความมั่นใจหรือการภาคภูมิใจในตัวเองอย่างแท้จริงมันไม่ยั่งยืนครับ เพราะฉะนั้นการเห็นคุณค่าในตนเองหรือความภาคภูมิใจในตนเองที่แท้จริงและยั่งยืนต้องมาจากโลกภายในของเรา ต้องมาจากตัวเราเป็นผู้กำหนดครับ เราต้องเห็นคุณค่าในตัวเองโดยเรานี่แหละเป็นผู้กำหนดเอง ทีนี้ถามว่าเฮ้ยการคิดอย่างนี้หลงตัวเองเปล่าวะ เป็นคำถามที่ดีครับแต่ผมเสนออย่างนี้ละกันการหลงตัวเองนะครับมันคือเรื่องของอัตตาเรื่องของอีโก้นะครับมันคือการที่เรา เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นกับผู้อื่นและเราดูถูกเขาเนี่ยคือการบ่งชี้ว่าเรากำลังหลงตัวเอง แต่การเห็นคุณค่าในตัวเองอย่างแท้จริงคือคุณแค่ happy กับตัวเองอ่ะพูดได้ง่ายหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า you like being you คุณแค่ happy กับตัวเองคุณพอใจกับตัวเอง เนี่ยครับการเห็นคุณค่าในตัวเองอย่างแท้จริง ทีนี้ในเมื่อสิ่งเหล่านี้ความคิดเหล่านี้เป็นเพียงแค่ผลของความคิดการตีความการปรุงแต่งให้ความหมายหรือ concept ที่เราแค่ยึดมั่นถือมั่นเท่านั้นเองคำถามต่อไปคือเราจะเริ่ม challenge มันเริ่ม challenge ความคิดไม่ดีเกี่ยวกับตัวเองเริ่มขัดมันออกล้างมันออกได้อย่างไร ครับ แน่นอนครับที่ผมเคยพูดในคลิปหนึ่ง น่าจะเป็นคลิป ที่มีชื่อว่า เกี่ยวกับ negative thinking หรือความคิดลบนะฮะที่ผมน่าจะทำบนเพจ coaching อย่างเดิม คือผมยกตัวอย่าง คนที่คิดลบมากๆเนี่ยนะครับ ว่าในแง่หนึ่งเนี่ยมันเหมือนกับว่า คนที่คิดลบเนี่ยเขาใส่แว่นหรือใส่เลนส์ที่มีสีมืดมัวมากๆเพราะฉะนั้นหากบอกให้คนนั้นอยู่ดีคิดบวกสิแหมทำไมมองโลกในแง่ลบจังนะลองมองโลกในแง่ดีบ้าง แน่นอนครับการอยู่ดีจะไปเสนอให้เขาคิดอย่างเงี้ยข้ามคืนน่ะ มันคงไม่นำมาสู่การเปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาที่ยั่งยืนเพราะจากมุมมองของคนคนนั้นที่เขามี habit นิสัยความเคยชินความเชื่อที่ลบขนาดนั้นเป็นนิสัย habit ที่พัฒนามาจนเป็นความเคยชิน มัน จะ จึงเป็นเรื่องแปลกประหลาดมากๆหากลองเสนอให้เขาคิดต่างกันโดยเฉพาะหากการเสนอนั้นเป็นการเสนอให้คิดในทางที่ บวกมากๆเพราะมันคนละขั้วมันสุดโต่งนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะให้เห็นจากการยกตัวอย่างนี้คือว่าการค่อยๆ challenge และพัฒนาการเห็นคุณค่าในตนเองอย่างแท้จริงมันต้องค่อยๆทำทีละขั้นทีละขั้นทำไปทีละขั้นอย่างเป็นระบบครับ เพราะว่าหากคุณพยายามบอกตัวเองว่าฉันดีฉันคู่ควรฉันดี โดยคุณมีความเชื่อลบ อันดั้งเดิมนะครับมันจะดูเป็นเรื่องแปลกประหลาดสำหรับคุณแล้วคุณจะไม่เชื่อแล้วมันจะ backfire มันจะส่งผลเสียด้วยซ้ำเพราะคุณไม่สามารถเชื่อมันได้ด้วยความจริงใจ นะครับนี่คือประเด็น ทีนี้ในการเริ่มต้นครับผมจะเสนอเป็นอีกข้อคิดหนึ่งว่าคนที่มี low self esteem มากๆแม้กระทั่งถึงขั้นที่เป็นภาวะซึมเศร้าก็ว่าได้นะครับ ผมจะเสนอว่า คนคนนั้นนะครับเขาคงคิดว่าในแต่ละวันชีวิตของเขาในแต่ละวันไม่มีเรื่องดีเลยเกิดขึ้นกับชีวิตเขา ไม่มีเรื่องดีที่ทำให้เขาเห็นคุณค่าในตัวเองเลยแต่ผมจะบอกครับว่าจริงๆแล้วมีเยอะแยะมากมายครับเขาเพียงแค่ไม่หมั่นดูมันไม่หมั่นสังเกตมันไม่หมั่นฝึกให้ความหมายกับมันครับเพราะเขามัวแต่ชินในการให้ความหมายกับสิ่งลบๆไปหมด ในแง่นี้ครับสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวเราทุกวันครับเราเพียงแค่ต้องค่อยๆฝึกหัดมองมันและตีความให้ความหมาย ยกตัวอย่างเช่น แม้กระทั่งสิ่งเล็กน้อยอย่างเช่นไปออกกำลังกายก็สามารถหยิบยกมาเป็นสิ่งบวกที่คุณสามารถที่จะเรียนรู้ที่จะเห็นคุณค่าในตัวมันได้และดังนั้นจึงเห็นคุณค่าในตนเองได้ ปัญหาอยู่จุดนี้ครับ คนที่มี low self esteem หรือคนที่ไม่เห็นคุณค่าในตนเองมักจะมองหรือตีความหรือให้ความหมายในทำนองว่าแหมพอยก็พอ get concept ที่พอยพยายามจะพูดนะพอ get idea นะแต่อะไรวะไปวิ่งเนี่ยเหรอไปออกกำลังกายเหรอต้องให้เครดิตตัวเองมัน ทุกคนเขาทำกันอ่ะ มันเป็นเรื่องธรรมดาปกติปะ นี่ครับคือประเด็น มันเห็นไหมฮะสไตล์ความคิดสไตล์ความคิดตีความอย่างเดิมไม่ให้เครดิตตัวเองเลย นะครับเมื่อเราฝึกให้เครดิตหรือฝึกเห็นคุณค่าในสิ่งดีๆเล็กน้อยนะครับ เราจะเริ่มค่อยๆ challenge และเปลี่ยนความคิดเดิมๆที่ เรียกว่าเป็น limiting beliefs หรือ unhelpful beliefs คือความเชื่อความคิดที่ไม่เกิดประโยชน์หรือไม่ช่วยส่งเสริมคุณค่าในตัวเองในตัวเรา นะครับ จะ challenge และเปลี่ยนมันยังไงลองคิดอย่างนี้สิสมมติว่าวันนี้คุณเพิ่งไปออกกำลังกายมา คุณลองตั้งคำถามตัวเองครับว่าทำไมสิ่งนี้ถึงเป็นประสบการณ์ที่ถือว่าเป็นสิ่งดีๆหรือสิ่งบวก ถามตัวเองคุณอาจจะบอกว่าในแง่นึงนะพอยหากคิดดูแล้วเนี่ยมันก็เป็นเรื่องบวกเพราะว่าการ ที่วันนี้ไปออกกำลังกายไปวิ่งหรือไปยกเวทแล้วก็ว่าไปเนี่ย เราก็ take action แล้วนะคือเราคิดที่จะออกกำลังกายมานานแล้วในวันนี้ลงมือทำจริงไว้เป็นสิ่งที่บวกดีครับถูกต้องผมถามคุณต่อผมชวนให้คุณคิดในแง่นี้ต่อว่า หากเพื่อนคุณเล่าให้คุณฟังว่าเขาไปออกกำลังกายมาเย็นที่ผ่านมาหรือเช้าที่ผ่านมา คุณจะชื่นชมให้กำลังใจเขาอย่างไร เป็นคำถามที่ดีครับ เพราะสิ่งนี้ชักชวนให้เรามองเหตุการณ์ในทางที่ ยุติธรรมต่อตัวเองมากขึ้น เพราะหากเราจินตนาการว่าเราจะชมเพื่อนยังไง แน่นอนครับ เราคงจะพูดด้วยความจริงใจใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ชักชวนให้เราคิดต่อตัวเองในทางที่จริงใจ คุณอาจจะบอกว่าเมื่อคิดแล้วนะ ฉันก็คงชมเพื่อนว่าเฮ้ยเก่งมากนาย เก่งมากเธอ ภูมิใจในตัวเธอมากเลยว่ะ เพราะรู้ว่าเธอกำลังมีฟิตเนสโปรแกรมมานานแล้วในที่สุดเธอลงมือทำเฮ้ยน่าชื่นชมน่าภาคภูมิใจ จงให้เครดิตตัวเองนะ แล้วทำต่อไปเห็นไหมครับ มันชักชวนให้เราคิดในทางที่ ตระหนักถึงศักยภาพของตัวเอง มันชักชวนให้เราคิดในทางที่ให้เราหมั่นเห็นว่าแท้จริงแล้วเราควบคุมชีวิตเราได้นี่หว่า เราควบคุมหรือเรากำหนดชะตากรรมชีวิตเราได้มากกว่าที่เราคิดก่อนหน้านี้นี่คือประโยชน์ครับของการคิดหรือ process หรือตีความให้ความหมายในทางนี้ ต่อไปครับประเด็นที่3ครับผมเสนอให้คุณคิดอย่างนี้ครับ ประสบการณ์เนี้ยที่ไปวิ่งมาที่คุณบอกว่าบวกเนี่ย มันสอนอะไรคุณ คุณเรียนรู้อะไรจากมัน ในแง่คุณอาจจะคิดว่าในแง่หนึ่ง ก็สิ่งที่เรียนรู้เหรอในแง่หนึ่ง point เราเรียนรู้ว่าเราสามารถ take action ได้เราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ เพราะว่าหลังจากที่ไปออกกำลังกายนะมันรู้สึกดีมากเลย รู้สึกแบบเอ้ยฟินมากเลยที่ได้เหงื่อออกได้ออกกำลังกายได้เผาแคลอรี่อะไรก็ว่าไปได้ควบคุมอาหารตนเองอะไรก็ว่าไป มันสอนให้เรารู้ว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงตนเองได้เสมอ ไม่ว่าเราจะ คิดหรือรู้สึกตกจิตตกมากน้อยแค่ไหนก็ตาม แต่สิ่งที่เราเรียนรู้คือ ตัวเลือกหรือทางเลือกในความคิดในการเลือกที่จะ take action อยู่ในกำมือเราเสมอ เห็นไหมครับ สิ่งเหล่านี้ชักชวนให้เราพิจารณาถึงสิ่งที่เราควบคุมและเปลี่ยนแปลงได้ และปล่อยวางในสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมหรือเปลี่ยนแปลงได้ เมื่อเราเริ่มปล่อยวางเป็นเราก็จะไม่ตำหนิตัวเอง ตามสิ่งที่ตามมาคือเราจะไม่ตำหนิตัวเองครับ เป็นธรรมชาติครับ เราจึงโฟกัสกับสิ่งที่เราควบคุมได้เปลี่ยนแปลงได้ เพราะแน่นอนครับ เราไม่สามารถควบคุมทุกอย่างในโลกได้ ผมไม่สามารถควบคุมดินฟ้าอากาศได้ คุณก็ไม่สามารถควบคุมดินฟ้าอากาศได้เช่นกัน แต่จงโฟกัสกับสิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงได้ ซึ่งคือความคิดของตัวเราเอง อารมณ์ความรู้สึกของตัวเราเอง จนเรียนรู้ที่จะรู้ทันมัน และเข้าใจกลไกทางจิตวิทยาว่าเป็นเพียงแค่ habit ความเคยชินเท่านั้นเอง มันไม่ใช่ความเป็นจริง เราเพียงแค่เชื่อว่ามันเป็นจริง นะครับ เมื่อเราเห็นสิ่งนี้เราจะเริ่มโฟกัสนะครับและเห็นประโยชน์และเห็นคุณค่าและให้ความหมายกับขบวนการเรียนรู้ขบวนการพัฒนาตนเองครับ ไม่ได้ผูกมัดทุกอย่างกับผลลัพธ์เพียงอย่างเดียวผมไม่ได้บอกครับว่าผลลัพธ์เป็นสิ่งที่ไม่สำคัญแต่ประเด็นคือนี่ไงคนที่ไม่มีความภาคภูมิใจในตนเองหรือ ไม่เห็นคุณค่าในตนเองมักจะเปรียบเทียบคุณค่าตัวเองจากผลลัพธ์ที่เขาอาจจะไม่มีหรือมองว่าเขาบรรลุไม่สำเร็จอะไรก็ว่าไป เขาไม่โฟกัสกับกระบวนการการเรียนรู้การพัฒนาตนเองซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิตครับ หรือที่เรียกว่า journey of learning นะครับจงโฟกัสและเห็นประโยชน์ และจงเห็นคุณค่าและมีความสุขกับกระบวนการเรียนรู้กระบวนการพัฒนาตัวเองทีเล็กทีน้อยทุกวันทำอย่างเป็นระบบ เราไม่จำเป็นที่ต้องหักโหมทำหักโหม หนักแน่นหนามากมายในวันแรกครับข้ามคืนไม่ใช่หักโหมก็ไม่ใช่ถูกต้องครับเป็นเพียงแค่สิ่งที่ถูกต้องคือ ค่อยๆทำเป็น ค่อยๆหมั่น put in effort หรือค่อยๆใช้ความเพียรพยายามทีนิดทีน้อยแต่ทำอย่างสม่ำเสมอครับ ซึ่งมีผลวิจัยทางวิทยาศาสตร์เยอะแยะมากมายที่พูดถึงเหล่านี้นะครับเรื่องเหล่านี้ซึ่งผมได้กล่าวไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้เกี่ยวกับงานของ Carol Dweck และงานศึกษาของดร.มีไฮ ชิกเซนมีไฮซึ่งเป็นนักจิตวิทยาที่พูดถึง positive psychology ผลงานของ Carol Dweck หรือ จิตวิทยาของ The Psychology of Optimal Experience หรือจิตวิทยาของการเจริญเติบโตเหมือนกัน ของดร.มีไฮ ชิกเซนมีไฮด้วย นะครับ ในการ set challenge ในการวาง challenge ให้กับตัวเอง เรา จงพยายามเรียนรู้ที่จะวาง challenge ที่ สมเหตุสมผลให้กับตัวเองที่กำลังท้าทายตัวเอง แต่ไม่มากเกินไปและไม่น้อยเกินไปและจงโฟกัสกับการเรียนรู้การพัฒนาในสิ่งนั้นนะครับนี่คือจุดสำคัญนะครับ สิ่งที่ผมยกตัวอย่างมาทั้งหมดนี้สังเกตไหมครับว่ามันไม่จำเป็นเลยที่คุณจะต้อง บรรลุความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ จึงจะอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขหรือเห็นคุณค่าหรือภาคภูมิใจตัวเองได้ครับไม่ใช่เลยครับสิ่งเล็กน้อยสำคัญหมดครับ เราไม่ควรที่จะมานั่งอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขก็ต่อเมื่อเราอะไรได้รับรางวัล Nobel Peace Prize หรอเป็นไปไม่ได้นะครับ อย่าไปรอวันที่เราได้รางวัลโนเบลจึงจะอนุญาตให้ตัวเองรู้สึกดีกับตัวเองได้อย่าไปคิดอย่างนั้น ความรู้สึกภูมิใจในตัวเอง ความรู้สึกว่าเราแฮปปี้กับตัวเอง สามารถพัฒนาได้กับสิ่งเล็กน้อยหากเราเรียนรู้วิธีที่จะคิด กับมันวิธีที่จะมองมันวิธีที่จะตีความให้ความหมายกับสิ่งเล็กน้อยในทางที่ชักชวนให้เราเข้าใจว่าแท้จริงแล้วเราควบคุมตัวเราเองได้มากกว่าที่เราเคยคิดครับ โอเค นี่คือข้อเสนอที่อยากจะมาแชร์ในคลิปวันนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตาม และหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ครับ อย่าลืมนะครับสรุปอีกที ทุกอย่างนี้ความคิดความเชื่อกับตัวเอง เป็นเพียงแค่คอนเซปต์ที่เราปรุงแต่ง เท่านั้นเองที่เราปรุงแต่งขึ้นมาเท่านั้นเอง แต่ใจเราเผลอยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นความจริง เราแยกไม่ออกว่าเป็นเพียงแค่ความคิดปรุงแต่ง เราแยกไม่ออกว่าเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ เราคิดและเชื่อว่ามันจริง แต่หากเราเข้าใจจุดนี้ครับ เราก็จะมีกำลังใจที่จะรู้ว่าเฮ้ยหากมันเป็นสิ่งที่เรากุขึ้นมามันแปลว่าเราก็เปลี่ยนมันได้นี่หว่าและนี่แหละคือกระบวนการเริ่มต้นในการสร้างความเชื่อมั่นในตนเองอย่างแท้จริงในการสร้างความรู้สึกภูมิใจในตนเองอย่างแท้จริงซึ่งมาจากตัวเราเป็นผู้กำหนดมาจากปัจจัยภายในมาจากโลกภายในของเราเป็นผู้กำหนดไม่ได้พึ่งพาอาศัยปัจจัยภายนอกเพราะสิ่งเหล่านี้ไม่ยั่งยืนครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับและอย่าลืมนะครับ Khonphob มีทั้ง YouTube Channel นะครับช่องบน YouTube และเพจ บน Facebook นะครับ และผมก็มีเพจอีกอันนึงงานโคชชิ่งของผมครับผมเป็นโค้ชสุขภาพจิตกับ The Thrive Program โปรดติดตามผมช่องทางนั้นด้วยเช่นกันข้อมูลน่าจะขึ้นบนจอนะครับ ขอบคุณที่ติดตามคราวหน้าเจอกัน สวัสดีครับ